ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องการปรับรายละเอียด ของตัวของตัว flow กัน นะครับมันก็จะมีสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือมัน มันจะมีค่าหนึ่งที่ที่เราต้องรู้ก็คือค่า adaptive time step ตรงนี้ที่อาจารย์แอบติ๊กบ่อยๆนะครับก็โดยปกติถ้าเกิดเราเราเราไม่ใช้เนี่ยตัวนี้มันจะ sample ก็คือ sample time อยู่ที่ อยู่ที่หนึ่งเฟรมไปเลย นะครับหมายถึงยังไงเพราะว่าปกติเวลาที่เรา เราเราย้ายวัตถุมาเนี่ยเราเราสั่งให้ตัวตัว flow เขาคำนวณเนี่ยนะครับ คอมพิวเตอร์เขาต้องคำนวณเป็นเฟรมในรายละเอียดในในแต่ละเฟรมก็คือสมมติว่ามาเนี่ยว่าถ้าเกิดวัตถุ ไม่เร็วมากๆเนี่ยนะครับวิ่งวิ่งไปแบบธรรมดาเนี่ย เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเอ๊ะมันมันหายหรือมันไม่หายประมาณนี้เพราะว่า เฟรมแต่ละเฟรมมันมันมันยังมีความถี่เสมอกัน นะแต่ถ้าเกิดเราเอาละเราไปเราไปเลือกตัวนี้นะครับเราปรับก็คือย้ายตรงนี้ไปไว้ใกล้ๆกันเลยอาจารย์บอกว่าโอเคขอมันอยู่สัก สักห้าเฟรมอย่างเงี้ยความถี่ตรงเนี้ยมันจะน้อยมากเลยเพราะว่าเฟรมในการวิ่งตรงเนี้ยมันมันเห็นไหมครับมันกระโดดมีการกระโดดไปเยอะในในแต่ละในแต่ละเฟรมเนี่ย นะครับ ตรงเนี้ยต้องการรายละเอียดเยอะ นะในการคำนวณเพราะว่าบางทีมันอาจจะกระโดดข้ามไปเลยก็ได้ทำให้ particle ของเรามันทะลุออกไปอีกด้านหนึ่งอะไรประมาณนี้นะเราก็จะแบบเฮ้ยมาดูกันเห็นไหมครับ มันเป็นแบบนี้เราก็จะเออมันมันก็ดูเหมือนมันวิ่งไม่ทันนะเออลองลองลองติ๊กลองกลับไปใหม่เอาอีกทีนึงปุ๊บมาซึบไปเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า มันวิ่งเป็น step ขึ้นมานั่นหมายถึงตรงตรงช่วงเนี้ย นะครับ เห็นไหมตรงช่วงนี้มันวิ่งแบบ นะครับวิ่ง ก็คือเราจะเห็นว่ามัน มันวิ่งนะครับ มีช่อง gap ขาดขาดอยู่ตรงเนี้ยนะตรงตรงด้านนี้ เห็นไหมขาดขาดเป็นช่วงช่วงช่วงไป เพราะอะไรเพราะว่า เขา คือมันอยู่ตรงนี้มันก็มันก็ทำ sample แบบนี้เลยทำ sample ทีละเฟรมทีนี้การเพิ่มเนี่ยเราเรียกว่า adaptive เนี่ยก็คือว่า ถ้าเกิดการคำนวณมันไม่พออย่างเงี้ยมันวิ่งมาอย่างเงี้ย นะครับ สมมติใน gap ที่ สิบห้า ใช่ไหมตรงตรงโซนนี้ที่อยู่เนี่ยเขาก็จะไป sample อีกสี่เฟรมสมมติตรงเนี้ยนะครับมันก็จะไป sample อีกสี่อัน นะ เหมือนมีสี่เฟรมเพิ่มขึ้นมานั่นเองในระหว่างที่มันกระโดดไปไกลๆประมาณนี้นะครับก็จะทำให้แอนิเมชันหรือการ simulate ของเรามันดูสมบูรณ์มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เราก็จะมาเพิ่มสมมุติเราติ๊กมันนะครับมาติ๊กมันแล้วก็มาดูก่อนว่าโอเคมันได้ไหม ประมาณนี้ครับอาจารย์จะไปที่ไปเปลี่ยนก่อนที่วิวนะครับ ก็ลบไปก่อนโอเคจากนั้นไปไปลองซิมดูนะครับ เห็นว่ามันเป็นไงมันก็ดูตรงเนี้ยนะครับ ก็ยังก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่ามันน่าจะไม่ไม่พออยู่ดี อาจารย์ใส่ไปสัก ยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ minimum อาจจะเอาสัก ห้า แบบนี้เป็นต้น นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ แต่แน่นอนเนาะมันก็จะแบบคำนวณนานขึ้นนะครับ แต่เราก็จะเห็นว่าโอเค ตรงเนี้ยความแม่นยำของ particle ของเราเห็นไหมครับ จะมีความ แม่นยำมากขึ้นเห็นไหมสูงขึ้น นะ ตรง gap ตรงนี้อาจารย์ใส่ไปสัก ห้าสิบ ก็พอนะครับ นะก็จะเห็นว่าเอ้ยมันวิ่งเห็นไหมครับ มันเนียนขึ้นอ่า ปกติทุกๆ โปรแกรมที่ที่ทำ simulate ก็จะมีค่าตรงนี้ให้ปรับ ถ้าเรารู้ว่าเอ้ยมันวิ่งแล้วมันมี gap หรือมันทะลุไปคำนวณได้แม่นยำเนี่ย อาจจะลองลองไปเพิ่มดูว่าโอเคเราเราต้องการเพิ่มให้มันเป็นลักษณะแบบไหน ซึ่งอ่าก็ ก็ลองปรับดูนะครับ อาจจะมองว่ามัน ห้า มันน่าจะเยอะไปสักสักสามอันนี้ก็ใส่ไปลองสัก สิบ ดูอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองใหม่ ดูนะ ดูว่ามันเราจะได้ค่าที่เหมาะสมเห็นไหมพอพอสิบปุ๊บมันก็ดูแบบไม่ค่อยละเอียดละนะครับ อาจจะเพิ่มตรงนี้ไปเป็น ห้า แทนเนี่ย force ให้เขาอยู่ที่ ห้า เลย ตั้งแต่ค่าเริ่มต้นสุดๆเนี่ยประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็น่าจะเห็นไหมครับ วิ่งที่ห้าเนาะมากสุดก็คือ สิบ ประมาณนี้ นะครับ ก็ ก็สามารถที่จะจัดการจัดการกับมันได้เห็นไหมครับดูดี ส่วนตัวนี้สมมติตัวนี้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะปรับให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ลากมาสักสามสิบห้าก็พอเนาะ เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งคำนวณเยอะ อันนี้อาจจะใส่สักหนึ่งพอแล้ว มากสุดก็อาจจะอยู่ประมาณ สี่ ก็พอเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้พอพอเราปรับปุ๊บเนี่ยสมมติมาดูก่อนว่ามันเป็นไงอ่าโอเค อืม ก็ลักษณะก็ก็สามารถกำหนดกำหนดได้ประมาณนี้ ทีนี้อาจารย์ไปเพิ่มนี่ก่อนสัก ศูนย์จุดเก้า เนาะ จะได้ดูกระกระจายกระจายนิดนึง อ่าอย่างเงี้ย นะครับ สมมติว่าเราเราปรับมันนะตรงนี้นะอาจารย์จะไปอาจารย์จะไปลบค่าสเกลออกนะครับ ตัวค่าสเกลนี้ นะครับ คลิกขวาเลยนะ แล้วก็บอกว่าขอลบนะครับ delete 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 keyframe หรือหรือเคลียร์ไปเลย เคลียร์ keyframe ปุ๊บมันก็หายไปหมดเลยนะครับ เพราะนั้นสมมติว่ามาเราอาจจะสเกลให้มัน ให้มันแบบด้าน y นะครับ sy เนาะยาวๆหน่อยก็ได้ นะครับ แล้วก็กลับไปกลับไปดูสมมติว่ามาดูนะครับ แล้วก็อย่าอย่าลืม reset มันนิดนึงเนาะ reset ค่าก่อนนะครับ แล้วก็มาดูเลยปุ๊บ แล้วก็หมุนมัน อ่า สมมติมันมา มันมาแบบเนี้ยนะครับ โอเค เราเราอ่าไปกลับไปเหมือนเดิม มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ที่น่าสนใจคืออย่างเช่นมันมา ห้า เฟรมเหมือนเดิมเอาสักเอาสัก สิบ เฟรมแล้วกันอ่ะสิบ ยี่สิบ เฟรมเนาะสิบถึงยี่สิบ ประมาณนี้ นะครับ มันก็จะมีแบบ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไป reset นิดนึงเนาะโอเค เราจะเห็นว่ามันมันวิ่งมันจะมีจุดที่ที่ขาดเป็น gap อยู่นิดๆอ่า เพราะว่า step ที่เราทำมันมันไม่พอละตรงนี้นะครับฉันย้อนกลับไปนะครับ เห็นไหมมันวิ่งกระโดดเห็นไหมครับ ก็เราก็จะเห็นว่ามันมันมีเป็นคลื่นออกมาแบบนี้ นะอีกวิธีหนึ่งเราสามารถไปปรับเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ นะครับก็ในในตัวของเขามันก็จะมีเนี่ยครับ sample step เห็นไหมเราจะเพิ่มโอเคเพิ่มไปสักสี่ก็ได้เพื่อที่จะช่วยให้เขา คำนวณได้มากขึ้นนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหลักถูกไหมครับแต่ว่าบางทีเราไม่อยากให้ทุกๆตัวมันคำนวณแบบนั้นเราก็มาแยกคำนวณแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะลองมาอัปเดตดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะไม่เป็นละเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ตรงนั้น นะก็ก็ถือว่า โอเค ในการที่เราทำให้คำนวณของที่มันแบบวิ่งวิ่งเร็วๆขึ้นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ มันก็จะไม่มีรอยแยกแล้วประมาณนี้นะอืมอันนี้อันนี้คือหลักการ นะครับ ทีนี้ พอเราเพิ่มมาเราคงอยากรู้ว่าเอ๊ะน้ำมันจะอยู่ไหลเมื่อไหร่สมมติเราใส่ไปไปร้อยหนึ่งอ่ะไปร้อยหนึ่งเหมือนเดิม เราจะให้มันคำนวณต่อไปนะครับร้อยหนึ่งปุ๊บมันก็จะไปคำนวณต่ออันที่มันมันยังไม่เคยคำนวณประมาณนี้มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อืม เราเห็นว่าเออมัน มันคำนวณต่อมาแล้วนะครับเสร็จปุ๊บจริงๆเราต้องการให้มันหยุดไหลสมมติว่ามันมาปุ๊บอาจารย์ต้องการให้มันหยุดไหลที่ประมาณเฟรมสัก สักเจ็ดสิบแบบนี้นะครับเราเราจะทำยังไง อ่าเราก็จะต้องไปคีย์มันนะครับใน Blender มันจะมีปุ่มคีย์ตรงนี้นะครับตรงนี้ข้างๆเนี้ย ซึ่งก็ถ้าเราเห็นว่าจุดพวกนี้นะมันนั่นก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะจะกำหนดเขาได้ ว่าให้เขา เปลี่ยนตามเวลาได้ด้วยนะครับสมมติว่าอาจารย์บอกโอเคที่ที่หกสิบห้าเนี่ยอยากให้มัน info อยู่เหมือนเดิมใส่ไว้ก่อนอย่างเจ็ดสิบมานะครับเราก็ไปเปลี่ยนมันให้มันเป็น geometry ก็ได้นะแล้วก็คีย์ไว้ก่อนประมาณนี้ เราก็จะได้ keyframe มาสองอันก็คือมันเปลี่ยนแปลงค่าตามเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกมาปุ๊บเนี่ยวิ่งมา มันก็จะหยุดต้องหยุดนะครับปุ๊บ หยุดสิพี่จึ๊บ อ๋อยังยังไม่ได้อัปเดตลืมลืมลืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่น้ำวิ่งเร็วเหลือเกินให้มาคำนวณใหม่นะครับก็คือวิ่งขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็อ่าโอเคมาแค่นี้สักพักวิ่งไปถึงตรงที่ตรงที่หกสิบห้านะครับ ก็ให้เขาหยุดประมาณนี้นะ อ่าหยุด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 หกสิบห้าแล้ว อ่าเจ็ดสิบปุ๊บหยุดอ่าเห็นไหมหยุดได้ตามสั่งเลย มันก็จะหยุดหยุดไปแบบนี้อ่าโอเคเลย เห็นไหมครับเออดูดูดูดีทีเดียว นะ อืม โอเค ก็นี้คือคร่าวๆเวลาที่เราทำ นะครับเราสามารถคำนวณหรือว่ากับ simulate ตัวที่มันละเอียดมากขึ้นได้นะครับแล้วก็สั่งให้น้ำมันไหลมันหยุดได้เดี๋ยว ในคลิปต่อไปเราก็จะมาเพิ่มรายละเอียดกันว่าเออโอเคเรามันมีลูกเล่นอะไรบ้างที่ที่น่าสนใจที่อาจารย์สรุปมาให้ฟังเจอกันในคลิปหน้านะครับ